สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็จะมาให้ดูพันธุ์มันก็จะเรียกว่าเป็นกล้วยไม้หรือเปล่าไม้ ไม้อะไรยายวันก็ไม่รู้ชื่อชื่ออะไรนะอะโนชิโฟเต้ เนาะอะโนชิโฟเต้เนาะแต่ถ้าเป็นทางบ้านเรา <laughs> ทางเหนือบ้านยายวันเขาเรียกอีบาง <laughs> ต้นอีบางเนาะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ นี่ก็หลายปีแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ย ประมาณสิบกว่าปีแล้วมั้งต้น เก่าต้นแก่ต้น เดิมต้นอะไรเนี่ยเนาะแกซื้อมา เมื่อก่อนก็ซื้อมาก็ประมาณ ต้นละสองร้อยห้าสิบ นะ ดูดูการออกลูกเห็นไหม อืมเห็นไหมมันก็จะออกลูกมาเนี่ยเป็นลูกเล็กๆนะแกก็เอาไปขยายเนี่ยดูแกตอนแกเอาออกนะ เนี่ยจะมีลูกเล็กๆ เห็นยังเห็นยังนี่ จะมีลูกเล็กๆเห็นไหมเนี่ย ลูกเล็กๆลูกเล็กๆจะมีลูกเล็กๆแล้วแกก็เอาไปขยายนะเนี่ยลูกเล็กๆออก นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแกได้กี่กี่ต้นเนาะอะโนชิโฟเต้ เราไปดูกันนะ มาเรามาดู ที่แกแยกออกมาเนาะ นี่ก็แยกออกมาก็จะมีลักษณะใบเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีใบเป็นแฉกๆนะสวย เหมือนมือคนนะเยาวันว่าใช่นะ เออนะเหมือนมือคนอะโนชิโฟเต้นะนี่แกก็ขยายออกมา ขยายออกมาได้อีกหนึ่งต้นนะนี่ถ้าตรงนี้มันก็มาออกอีกหนึ่งต้นนะหลาย สิบกว่าปีแล้วมาดามว่าเนี่ย ตั้งแต่สมัย แฟนก็ยังไม่ตายอ่ะนะ ได้สิบกว่าปีละอะโนชิโฟเต้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก ปลูกเนาะใบก็สวยนะ แต่ถ้าเป็นบ้านยายเขาเรียกต้นอีบ่าง นี่นี่นี่สวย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  สวยมากนะเดี๋ยวเราไปดูอีกเนาะ ว่า แกขยายได้กี่ต้น นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่แกขยายมา ขยายพันธุ์มา แกก็ความอดทนสูงนะมาดาม <laughs> ดูดูแกขยายออกมานะขยายออกมา นี่ดูการแทง อันนี้คืออะไรเมียวันว่าคืออะไรนะ เห็นไหม คืออะไรไม่รู้นะ อะโนชิโฟเต้นะ นี่แกขยายออกมาก็ อ๋อ ยายเข้าใจละ เพราะตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่เขากำลังจะออก อ๋อ เขากำลังจะออกลำต้นใหม่ ใช่ไหม เอฟ ซี นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นเนาะ หรือว่าดอกเขา เนาะ สวยสวยสวย อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เขาจะออกใหม่ นี่ไงนี่ไงเขาจะออกใหม่ อืมเขาจะออกใหม่ลักษณะ การออกใหม่ของเขาเนี่ย ใบจะหนา ใบจะหนามาก ใบจะหนาข้างหลังจะลายนะ ลายเห็นไหม สวย ใบหนาหนักยาวนะ นี่คือการออกของเขาเนาะ ต้นอะโนชิโฟเต้ หรือบ้านยายเขาจะเรียกต้นอีบางใช่ไหม เอฟ ซี <laughs> ใช่หรือเปล่าเนาะ เออเนี่ยยายวันก็เอามาถ่ายให้ดูนะคะ เนาะ เป็นยังไงก็กดไลค์ กดติดตาม กดซับตะไคร้ให้ยายวันด้วยนะคะ